สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาซะมืดเลยค่ะ ประมาณเกือบจะทุ่มครึ่งแล้วค่ะ ทุกวันนี้จะเริ่มมืดช้า อีกหน่อยนะคะ พอช่วง อีกเดือนสองเดือนเนี่ยค่ะ สามทุ่มก็ยังไม่มืด จึงทำกิจกรรมข้างนอกได้เยอะเลย อย่างเช่นเดินป่าเห็ดเนี่ย โห หกโมง เดินออกจากป่า เดินออกจากป่าเห็ดตอนหกโมงยังทันเลยค่ะ แต่ช่วงนี้ไปเดินป่าเห็ดยังไม่ได้ อากาศมันยังเย็น เห็ดยังไม่เกิดค่ะ ก็ได้แต่เดินอยู่ในสวนนี้แล้วก็สวนอื่นๆ หาเก็บพวกพืชสมุนไพรค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ลงไปดูตรงตรงนั้นนะคะ ดอกซากุระบานแล้ว แต่บานยังไม่หมด รีบลงไปดูเมื่อเช้า เพราะปีที่แล้วอ่ะ ไปเห็นซากุระน่ะบานเต็มที่แล้ว ยังจำได้ค่ะ ปีที่แล้ว ไปฉีด วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ เพราะว่าร้านยาค่ะ จะอยู่ตรงตรงตึกเนี้ย ตึกลายๆค่ะ เดินไปมุมตึกเลย มันก็จะมีร้านยาอยู่ในนั้นนะคะ ในร้านยานั้นเขาก็จะขายสิ่งอื่นๆด้วย แต่ไม่ขายอาหารนะคะ ไม่ขายพวกพืชผักผลไม้ ขายของใช้ต่างๆ แต่จะเป็นร้านยาคือ ซี วี เอส นะคะ ไฟเซอร์ฉีดที่ ซี วี เอส ส่วนร้านยาอีกร้านหนึ่งค่ะ อยู่ข้างๆเนี้ย อยู่ใกล้อพาร์ตเมนต์เนี่ย อันนี้จะฉีดของโมเดอร์นาค่ะ ส่วนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั้น <laughs> ไม่รู้ว่าฉีดที่ไหนนะคะ พอก่อนจะไปฉีดวัคซีนจำได้เลย เดินไปดูซากุระตรงนั้นก่อนค่ะ แล้วก็เดินไปฉีดวัคซีน ฉีดเสร็จไปยืนทำคลิปอยู่ที่ซากุระ ช่วงนี้ซากุระใน park นี้บานทุกต้นเลย แต่จะมีอยู่บางต้นที่ยังบานไม่หมด ส่วนซากุระตรงนี้ จะบานอยู่ประมาณอย่างมากประมาณอีกหกวัน แต่พรุ่งนี้ฝนจะตกเนี่ยสิปัญหา พอฝนตกกลีบซากุระจะช้ำ ถ้าบานเต็มที่ค่ะ กลีบจะร่วงหมดเลย ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ นี่เป็นบรรยากาศของฝั่งแมนฮัตตัน ลองดูซิ Empire State เปิดไฟหรือยัง ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าค่ะ ยังค่ะ Empire State ยังไม่เปิดไฟ ที่มุมขวานี้นะคะ ถ้าเอาแก้มมาแนบกับกระจกเนี่ยค่ะ จะมองเห็น จะให้ดูยอดย่านางดูสิ ยอดย่านางค่ะ ไปยึดกับใบหอมนั่นน่ะ แต่เพลี้ยเยอะมากค่ะ เพลี้ยเป็นแสน โอ้ ดูสิ ดูเพลี้ยค่ะ โอ้ เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้นะว่ายอดย่านางกินได้ค่ะ ไปรู้จักกับน้องคนแพร่ตอนอยู่เมืองไทยค่ะ น้องเขาอยู่บ้านคนละซอย ไปรู้จักกันโดยบังเอิญค่ะ น้องเขาจะแกงยอดย่านาง เวลาแกงหน่อไม้น้องเขาจะไปเด็ดยอดย่านางมาใส่ในแกงหน่อไม้ พอกินแล้วมันเป็นขมๆหวานๆ แล้วหลังจากนั้นก็เห็นน้องอีกหลายคนค่ะ ที่อยู่เหนือ เก็บยอดย่านางมากิน นี่ ดูยอดเนี่ยค่ะ ยาว ยาวเฟื้อยเลย จากนารายก็งาม แต่ก็มีเพลี้ยดูให้ดีๆนะคะ ทำควบแน่นจากนารายเนี่ย งาม งามเลยแหละ แต่ยังไม่กล้าเอาลงกระถางค่ะ กลัวที่สุดเลยคือ เป็นแบบนี้ฮะ จะให้ดูเนี่ย เนี่ย เป็นแบบต้นเนี้ย อันนี้ยัง ยังดีเนี่ย เดี๋ยวจะตัดไปอีกสัก สี่ห้าวันจะตัดไปทำควบแน่น ส่วนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย มันแปลกมากค่ะ พอนานๆไปแล้วเนี่ย ใบของจากนาราย มัน มันจะเป็นไหม้ๆอย่างเงี้ย กลุ้มใจจัง ทำไมจากนารายณ์ตอนเนี้ย ดูแลยากจังเลย นี่ ย่านางงามขึ้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมย่านางงามขึ้น ส่วนนี้เป็นต้นมะก่องข้าวนะคะ นี่ก็เป็นพืชยาดีที่เคยเล่าให้ฟังแล้ว ส่วนนี้ก็ผักปลังแดง ดูสิ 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 กำลังจะเลื้อยขึ้นไปค่ะ ปีที่แล้วนะเลื้อยไปจนถึงมูลี่เลยแหละ นี่ อันนี้อีก นี่ค่ะ นี่ก็ยาแก้ไอนะคะ ยาแก้ไอ แก้ระคายคอ แล้วก็เป็นยาที่เป็นพืชค่ะ ที่ช่วยทำให้หลับง่ายด้วย ลองเก็บไปต้มน้ำดื่มนะคะ กินเป็นผักสดก็ได้ อุ้ยกระถินจะนอนแล้ว ยังไม่กล้าที่จะเก็บไปกิน นี่ อันนี้นอนแล้ว เขารู้เวลามากนะคะ นี่ นี่นอนแล้ว ส่วนนั้นยังไม่นอน เดี๋ยวเขาก็จะนอนใบจะหุบ ตรงปลายหุบ ยังไม่ วันนี้กินแกงไตปลายังอยากจะเก็บใบกระถินแก่ค่ะ ไปกินเลย อยู่ที่นี่ใบกระถินแก่ก็กินนะคะ <laughs> เพราะมันหายาก ที่ยังไม่กล้าตัดไปนั้นเพราะคิดยังคิดถึงแมวของพวกเราที่จากไปค่ะ ส่วน เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต้องขอโทษนะคะ มันจะมองเห็นเพลี้ยเยอะเลย เป็นล้านเลย ส่วนที่เป็นไหนอะเดี๋ยวเอาเอาใบนี้ โอ้โห อันนี้ใบใบแห้งของ เป็นใบแห้งของต้นนี้ค่ะ ต้นมะกล่องข้าว มาบัง ดูเพลี้ยนะคะ เพลี้ยจาก ดู เพลี้ย ถ้าอยู่ข้างนอกนะ ตายเรียบเพลี้ยเนี่ย แต่อยู่ในนี้ มันทำไม่ได้ เอ๊ะ ใบไม่ไหม้เนี่ย อ๋อ ใบไม่ไหม้นั้นเป็นใบของต้นมะกล่องข้าวใบแห้ง นี่ยังมองไม่เห็นความงาม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ที่เห็นเป็น นี่นี่ดูใบนี้ เนี่ยจะสังเกตสองใบเนี้ยงามขึ้นเยอะเลย นี่เป็นพริกปีศาจนะคะ Ghost Pepper ที่งามขึ้นนี่คือนี้ นี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ใช้มือขวา มือซ้ายนี่ เจ็บข้อมือ นี่นะคะ นี่ คืออันนี้ นี่ค่ะ ลูกสาวบอกว่าแม่ไปซื้อมาดื่มนะ มันมีโปรตีนเยอะมาก สี่กล่องเนี้ยนะคะ มันกล่องไม่ใหญ่หรอก กล่องเล็กๆ ราคา สิบเอ็ด เหรียญ สิบเอ็ด เหรียญกว่าๆค่ะ คราวนี้ตอนซื้อ นึกว่ามันจะไม่หมดอายุเร็ว กินไม่ทัน เลยบอก เอ๊ะ ทำไมลูกอีกคนนึงก็ชอบกินค่ะ ทำไมลูกไม่กิน พอถามบอก แม่มันหมดอายุแล้ว บอกพอมาดู โอ้โห มันหมดอายุ เสียดายมากเลย คือตอนไปซื้ออะลืมดู ลืมดูว่า อันเนี้ยมันใกล้จะหมดอายุ ก็เลยไม่ทิ้ง ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยค่ะ แต่ แต่อันนี้ที่ให้ดูเมื่อกี้ ยังอีกหลายเดือน อีกสองเดือนถึงจะหมดอายุนะคะ เมื่อวานนี้วันก่อนก็เลยเอาที่หมดอายุแล้วเนี่ยผสมน้ำ แล้วก็มารดต้นพริก ต้นกล้าพริก ghost pepper และพริก scorpion แล้วก็ต้นลิ้นมังกรค่ะ งามจริงๆ แล้วดูยะนางอ่ะ ยะนางที่งามอย่างเงี้ย เพราะว่าใช้อันนี้แหละค่ะ ผสมน้ำน่ะ รดตอนแรกเราบอกอุ้ย พืชจะตายไหมเนี่ย ไม่ตายค่ะ <laughs> ต่อไปนี้นมหมดอายุจะไม่ทิ้ง คือคือนมสดที่หมดอายุที่ซื้อมาเป็นแกลลอนน่ะ อันนั้นน่ะรู้ว่ามีประโยชน์คือเห็นน้องเขาผสมน้ำแล้วก็เอาไปรดพวกผักต่างๆค่ะ มันจะงาม นี่ลองใช้อันนี้ด้วย โอ้ผักงามจริงๆ แต่เพลี้ยเนี่ยยังกำจัดไม่ได้ค่ะ เวลา เวลาแบบเนี้ย จะไม่ชอบ พอมายืนใกล้หน้าต่างทีไรค่ะ เห็นบรรยากาศเวลาพบค่ำอย่างเงี้ย ไม่ชอบ จำได้เลยตอนเด็กๆ พอเวลาขนาดเนี้ย จะมีอาการหายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่เต็มอิ่มแล้วบอกไม่ถูกค่ะ ขนาดแก่แล้วนี่ก็ยังเป็น แล้ววันนี้มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวมันอาจจะเป็นเพราะว่าวันก่อน เมื่อวานเนี้ยเมื่อวาน เดี๋ยวก่อนค่ะ วันก่อนนั้นก็ไปเดินหาโรงแรม เพราะว่ามีน้องคนนึงเขาจะมาจากฟลอริดา เขาบอกว่าเขาจะไปพักโรงแรมนั้น ก็เลยไปดูสถานที่เพราะเวลาไปเจอกันกับน้องเขาจะได้ไม่เสียเวลาวันก่อนนะคะ พอเมื่อวานนี้ก็ไปดูตึกที่น้องเขาถาม ไปดูตึกน้องเขาถามแล้วเมื่อวานนี้อากาศก็เย็นแล้วลมมันแรงค่ะ ดูตึกเสร็จกลับมา จากนั้นก็โอ้กว่าจะกลับมาถึงนี่ก็เสียเวลาถ่ายคลิปอยู่นานเลยแหละค่ะ ตะเวนอยู่หลายชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ย แล้ววันนี้ลงไปทำคลิปข้างล่างค่ะ ไปดูซากุระข้างล่างด้วยแล้วอากาศมันเย็นจริงๆ มีอาการรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเลยบอกอุ้ย ก็นึกกลัว แต่รู้เลยว่าถ้าอาการแบบนี้แล้วต้มน้ำเห็ดเบิร์ชโพลีพัวดื่ม อาการนี้จะหาย ก็จริงๆค่ะ พอต้มน้ำเบิร์ชโพลีพัวดื่ม อาการครั่นเนื้อครั่นตัวมันหาย ถึงได้บอกว่าคนอื่นไม่ทราบนะคะ แต่สำหรับตัวป้าอิ่มเอมเนี่ย ยาเห็ดยาเบิร์ชโพลีพัวค่ะ ช่วยได้เวลาท้องร่วง แล้วก็เวลาครั่นเนื้อครั่นตัวค่ะ มันมีรสขมแต่ว่ามันเป็นยาดีโหดูยอดยะนาง มันโตเร็วจริงๆเนี่ยค่ะ อันนี้อีกต้นหอมเนี่ยค่ะ ยาวเฟื้อยเลย เป็นต้นหอมญี่ปุ่น เดี๋ยวจะให้ดูพริกนะคะ พริก น่าสงสารนะ มันไม่มีใครจะเอาไปปลูกดูสิคะ ใบใหญ่ๆคือพริก ghost pepper ใบเล็ก scorpion นั่นก็ scorpion กับ ghost pepper ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่ามันแกรน เพราะอยู่ในนี้ อุ้ยไม่ใช่สามเดือนแล้วเหรอคะสามเดือนแล้วเขาอยู่ในในกระถางเล็กๆ มันทำให้ต้นกล้าค่ะแกรน เสียดายมากเลยอ่ะ ไม่มีใครอยากได้ไปปลูกไหนดูสิ Empire State เปิดไฟหรือยัง อ้าว ทำไมมองไม่เห็นล่ะ อุ้ย เออแปลก ไหนตรงจุดไหนถึงจะมองเห็น อ้าว ตรงจุดนี้มองไม่เห็น เดี๋ยวก่อนนะคะ อุ้ย มองไม่เห็น เมื่อกี้ยังพอจะมองเห็น อาจจะเปิดแล้วค่ะ แต่มองไม่เห็น ช่วงนี้ซากุระเดินไปไหนก็จะเจอแต่เป็นพันดอกเล็กนะ ถ้าเป็นดอกกุหลาบพันดอกกุหลาบต้องรออีกสองอาทิตย์ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมหามากล่องข้าวมาปลูกนะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย เขาบอกว่าช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ